เส้นทางที่จะไปปราสาทนครหลวงนะครับ จากที่ไปจากกทมนะครับ มุ่งหน้าไปทางภาคเหนือครับ ก็จะเป็นถนนสายเอเชียนะครับ ก็จะไปที่ปราสาทนครหลวงนะครับ ก็มากับรถใต้สะพานนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปปราสาทนครหลวงครับ เส้นทางที่จะไปก็จะเป็นทางผ่านโรงงานเฮ็ดปุ๋ยนะครับ ก็จะมีสะพานกับรถใต้สะพานนะครับ ด้านข้างๆก็จะมีเรือขนส่งสินค้านะครับ ที่ ที่อยู่บริเวณข้างๆโรงงานทำปุ๋ยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นที่กลับรถใต้สะพานนะครับ ก็จะมีเรือขนส่งสินค้าครับที่อยู่ข้างๆกับโรงงานเฮ็ดปุ๋ยนะครับ ที่ถนนหนทางที่จะไปปราสาทนครหลวงมื้อนี้นะครับ ที่จะพาพี่น้องท่านผู้ชมไปเที่ยวชมบรรยากาศโบราณสถานปราสาทนครหลวงนะครับหลังจากที่กลับรถใต้สะพานมาถึงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตลาดที่จะเป็นทางสามแยกที่จะไปปราสาทนครหลวงครับ ก็จะมีป้ายบ่งบอกไปทางอำเภอนครหลวงนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับครับตอนนี้ครับก็จะอยู่บนวิหารปราสาทนครหลวงครับ อยู่ด้านบนครับ มื้อนี้เนาะครับ เบิ่งบรรยากาศของผู้คนครับที่เดินทางมาเนาะครับ โอ้ หลายครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศของการมาไหว้พระแล้วก็ขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับ ก็บางคนก็มีความเชื่อทางด้านโชคลาภนะครับ เพิ่นก็ได้มากราบไหว้ขอพรนะครับ เบิ่งบรรยากาศด้านหน้าพระวิหารครับ ก็จะมีพระพิฆเนศครับที่ประทับอยู่บนหัวกะโหลกนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าวิหารปราสาทนครหลวงครับ ช่วงนี้เนาะครับ ก็ผู้คนก็ทยอยเดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เวลาสี่โมงเย็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านบนเนาะครับ ด้านบนปราสาทนครหลวงครับ หลังจากที่ ยื่น เดินเข้าแถวมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วครับ ใกล้ถึง องค์พระพิฆเนศนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก็ขึ้นมาด้านบนพระวิหารครับ ก็จะมีพระพุทธรูปครับที่อยู่ภายใน พระวิหารก็จะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะครับ ที่อยู่บนพระวิหารปราสาทนครหลวงนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมี ผู้คนครับที่ได้เดินทางมา ไหว้พระขอพรนะครับ ภายใน ปราสาทนครหลวงนะครับ ภายในก็จะมี รอยเท้าพระพุทธบาทครับที่อยู่ภายในพระวิหาร ปราสาทนครหลวงนะครับ เมื่อนี้ครับก็จะเป็นวันหยุดหลายๆท่านครับที่ได้เดินทางมานะครับ มา เที่ยวชม โบราณสถานครับ ก็จะเป็นปราสาท นครหลวงครับที่สร้างขึ้นในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นครับที่อยู่ภายในพระวิหารนะครับ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ หลายร้อยปีนะครับที่ ที่อยู่ภายในพระวิหาร ในปราสาท นครหลวงนะครับ ตอนนี้ครับก็จะเป็นบรรยากาศภายในพระวิหารนะครับที่อยู่ด้านบนครับ สำหรับภายในพระวิหารครับก็จะมี รอยเท้าพระพุทธบาทจำลองครับที่อยู่ด้านบน พระวิหารนะครับ ตอนนี้ก็จะมีผู้คนครับที่ทยอยเดินทางมา ก็ขอพร จากพระพิฆเนศนะครับ มองจากข้างบนลงข้างล่างครับ จะมีพี่น้องครับที่ทยอยเดินทางมาท่องเที่ยวเที่ยวชมนะครับ ตอนนี้ก็ เวลา สิบ สิบหกนาฬิกานะครับ ก็ สี่โมงเย็นนะครับ บรรยากาศ แดด แดดร้อนแน่จังหน่อยนะครับ เบิ่งบรรยากาศครับภายในปราสาท นครหลวงนะครับ ใหญ่อลังการหลายนะครับเบิ่งครับบรรยากาศ บริเวณ รอบข้างนะครับ ตอนนี้ก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวชม บรรยากาศบริเวณรอบรอบรอบ ปราสาทนะครับ สำหรับปราสาทนี่ครับก็สร้างขึ้นในช่วงรัชสมัย สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ บริเวณปราสาทครับก็สร้างด้วยอิฐมวลแดงครับเบิ่งบรรยากาศนะครับใหญ่อลังการหลายนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินเที่ยวชมแล้วก็พาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณปราสาทครับ มีแต่อิฐนะครับอิฐมวลแดงนะครับที่ก่อก่อได้ใหญ่แล้วก็อลังการนะครับ สมัยแต่ก่อนครับน่าจะงดงามหลายนะครับสำหรับหลายๆท่านครับที่จะเดินทางมาครับก็ไม่ควรพลาดมาเที่ยวชมครับก็จะเป็นโบราณสถานที่อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอยู่ที่อำเภอนครหลวงครับ ก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากถนนสายเอเชียนะครับบรรยากาศงดงามหลายนะครับเบิ่งจากข้างหลังขึ้นบนนะครับก็จะเป็นบนยอดปราสาทนครหลวงนะครับ มุมนี้ครับก็จะเป็นมุมคล้ายๆแบบจากปราสาทนครประเทศกัมพูชานะครับก็คล้ายๆกันนะครับ มุมสวยงดงามนะครับ ก็จะเป็น
สวยงดงามครับ
สถานที่หลายๆคนครับที่มาถ่ายรูปนะครับก็จะเป็นวิวสวยๆครับก็จะเป็นมุมนี้นะครับ
นี่ก็จะเป็นทางขึ้นของเพิ่นก่อนครับ ทางขึ้นก็ชันนะครับเบิ่งขั้นบันไดนะครับ ที่ขึ้นไปข้างบนครับ
ครับช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่มีนักท่องเที่ยวครับที่ได้มาถ่ายรูปภาพ
หืม
สวยๆครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นครับที่ประทับอยู่ภายในตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพสวยๆครับที่ผู้คนเพิ่นได้มาเก็บภาพถ่ายบรรยากาศภายในปราสาทนครหลวงนะครับ หลังจากที่เดินเที่ยวชมแล้วก็ ชมโบราณสถานที่อยู่ในปราสาทนครหลวงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ มาเดินเที่ยวชม พระวิหารที่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ ทางเข้าปราสาทนครหลวงนะครับ ก็จะมีปราสาทหลังน้อยๆครับที่อยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ สำหรับมื้อนี้ครับก็จะเป็นวันหยุดหลายๆท่านครับที่เดินทางมากราบไหว้พระขอพรภายใน ปราสาทนครหลวงนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณด้านหน้าทางเข้า ปราสาทหลังน้อยนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าทางเข้าปราสาทนครหลวงครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ช่อง wan khukhan ช่อง น้อยๆครับก็ ที่ได้พาพี่น้องท่านผู้ชมมาเที่ยวชมบรรยากาศ อยู่ที่ อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเที่ยวชมและก็ไหว้พระอยู่ที่ปราสาทนครหลวงครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องท่านผู้ชมครับทุกกำลังใจที่ได้เข้ามาติดตามรับชมทุกกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับคลิปหน้าโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับชมคลิปครั้งต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ wan khukhan ก็ลาพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ